ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Solo Leveling วันนี้เราก็มาอยู่ในคลิป เจ็ด เทคนิคการเล่นระดับสูง หรือว่าการเล่นอย่างโปรของเกม Solo Leveling นั่นเองนะ หลังจากที่ผมได้ทำการเล่นเกมนี้จนจบไปเป็นที่เรียบร้อย ผมก็ได้รวมเหล่าสิ่งต่างๆ ที่ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับผู้เล่นที่กำลังจะเริ่มเล่นใหม่ ไม่ว่าคุณจะเป็นสายฟรีสายเติมน้อยสายเติมมากเนี่ยได้รับรู้เทคนิคเหล่านี้ไป รับรองว่าเล่นเกมนี้เก่งขึ้นอย่างแน่นอน ก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่เรื่องแรกหรือว่าหัวข้อแรกกันเลยละกัน ส่วนใครกำลังหาร้านเติมเกม Solo Leveling แล้วก็ Black Clover Mobile ที่ถูกกว่าเติมเอง ผมก็ขอแนะนำร้าน Elasticshop เติมถูกกว่าเติมเองในเกม ปลอดภัยการันตีไม่มี refund หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีทีมงานแอดมินดูแลตลอด ทางร้านเปิดบริการมา สี่ ปี และร้านเนี่ยก็ได้จดทะเบียนการค้าแบบถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนช่องทางการติดต่อสามารถแอดไลน์ at elasticshop มีแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะติดต่อผ่าน Inbox แฟนเพจก็ได้เหมือนกัน ลิงก์แฟนเพจอยู่ใต้คลิปนะครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกก็จะเป็นสกิลของตัวละคร เอ็ม ซี หรือว่าซองกีอูของเรา ตัวละคร เอ็ม ซี ของเราเนี่ยมันจะมีสกิลที่โกงที่สุดในเกมอยู่สกิลหนึ่งเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเนี่ยลองทำการเดาดูว่าสกิลที่โกงที่สุดของตัวละคร เอ็ม ซี เนี่ยมันคือสกิลไหน ผมก็ขอนับ สาม สอง และก็หนึ่งเดากันออกหรือยังว่าเป็นสกิลไหนก็ถ้าเดาไม่ออกเนี่ยผมจะเฉลยเลยแล้วกัน นั่นก็คือสกิลที่มีชื่อว่า Shadow Step สกิลนี้ถ้าเราทำการกด dash หรือว่ากดหลบตรงจังหวะกับที่มอนทำการโจมตีมาเนี่ยเราจะสามารถทำการกด shift แล้วก็ dash ไปด้านหลังตัวละครได้ ซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยช่วงเวลาก็จะหยุดลง จะทำให้เราสามารถทำการโจมตีศัตรูได้แบบฟรีๆ ตรงนี้ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว แล้วก็น่าจะเคยใช้กันอยู่แล้วนะ แต่ว่าจะมีคนรู้หรือเปล่านะครับผมว่าหลังจากที่เราทำการใช้สกิลนี้สำเร็จแล้วเนี่ยมันจะทำการทำให้พลังป้องกันของศัตรูที่โดนเราโจมตีเนี่ยลดลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นานเป็นระยะเวลา สิบห้า วินาที นี่จะเป็นสกิลที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถทำการลดเกราะมอนได้สูงที่สุดในเกมตอนนี้แล้ว อันนี้เผื่อว่าใครไม่รู้แล้วก็ยังคิดว่าตัวละครอย่างแบ็กยุนโฮเนี่ยเป็นตัวละครที่จะมีความสามารถในการลดเกราะมอนได้สูงที่สุดก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่นะ ตัวละคร เอ็ม ซี เนี่ยจะเป็นตัวละครที่สามารถลดเกราะมอนนะครับผมได้สูงสุดที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าสูงสุดในเกมตอนนี้ เพราะงั้นในหัวข้อแรกเนี่ยผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยทำการฝึกใช้ Shadow Step ให้ชำนาญนะ โดยเฉพาะถ้าเราเจอกับ monster ที่มันเลือดเยอะๆนะครับหรือว่า ไอ ดี ของเราเนี่ยยังตีไม่แรงนะครับของยังไม่แน่นพอไม่สามารถผ่านด่านเหล่านั้นได้เนี่ยก็ลองใช้ Shadow Step ในการลดพลังป้องกันของมอนดูนะ ซึ่งหลายๆคนไม่รู้ตรงนี้ผมก็ไม่แปลกใจนะครับ เพราะว่าตัวเกมก็ไม่ได้มีการไฮไลท์ไว้นะครับผมว่าพลังป้องกันของศัตรูที่โดนโจมตีเนี่ยจะลดลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตรงนี้ทางเกมก็ควรจะไฮไลท์เอาไว้สักหน่อยแล้วกัน ให้ผู้เล่นที่เข้ามาอ่านสกิลจะสามารถทำการโฟกัสที่ตรงนี้ได้นะ นี่ก็เป็นหนึ่งสกิลที่โกงมากๆของ เอ็ม ซี ถ้าสามารถทำการอัพเลเวลสกิลได้ก็อัพไปเลยนะครับ เพราะว่าสามสกิลที่เป็นทองทองอันนี้เนี่ยเราไม่สามารถทำการเปลี่ยนได้อยู่แล้วนะครับผม เพราะงั้นถ้าเราไม่รู้ว่าจะอัพสกิลไหนให้ตัวละคร เอ็ม ซี ที่มีสกิลเยอะเหลือเกินเนี่ยก็มาทำการอัพให้สามสกิลนี้แล้วกัน เพราะเปลี่ยนไม่ได้ และเราก็จะได้ใช้อยู่แล้ว มาในหัวข้อที่สองกันต่อเลย ก็ยังคงเกี่ยวกับตัวละครซองกินอูหรือว่าพระเอกของเราเหมือนเดิมเพียงแต่ว่ารอบนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ artifact ของตัวละครตัวนี้ หลายๆคนก็คงจะสงสัยอยู่นะครับผมว่าตัวละคร เอ็ม ซี ควรใส่ artifact เซตไหนแล้วก็เครื่องประดับเซตไหนถึงจะดีแล้วก็แรงที่สุด ส่วนตัวเนี่ยผมมีแนะนำอยู่ สอง เซตนะครับ เซตแรกก็จะเป็นทางฝั่งของอุปกรณ์ก่อนแล้วกัน ผมก็จะแนะนำเป็นการใส่ สอง เซตได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การใส่ สี่ เซตเนี่ยจะทำให้เราสามารถโจมตีโดยที่ไม่สนพลังป้องกันของเป้าหมายได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเป็นเซตที่ไม่ว่าเราจะใส่เซตนี้นะครับผมแล้วก็ไปควบคู่กับอาวุธชิ้นไหนเนี่ยมันก็สามารถไปด้วยกันได้หมดเลยนะครับทำให้เราไม่ต้องเปลี่ยน artifact บ่อยๆ แล้วก็เซตนี้เนี่ยผู้เล่นใหม่สามารถฟาร์มหาได้ตั้งแต่ในช่วงต้นเกมด้วย ฟาร์มหาได้จากดันงูแล้วก็ดันบอสที่เป็นต้นไม้นั่นเองนะครับส่วนทางด้านของ artifact เนี่ยผมก็จะขอแนะนำเป็นเซต Berserker ถามว่าทำไมผมถึงแนะนำเป็นเซตนี้ เพราะเวลาที่เราเล่นเกมนี้เนี่ยถ้าเรารู้ตัวเองอยู่แล้วนะครับผมว่าเราหลบไม่เก่งยังไงในหนึ่งเกมเนี่ยเราก็ต้องโดนบอสตีเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเซตนี้ก็จะเป็นเซตที่เหมาะแล้วก็จะทำให้เรารีด damage ได้มากที่สุด เพราะการใส่ สอง เซตเนี่ยเวลาที่เลือดเราต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะสร้าง damage เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าการใส่ สี่ เซตเนี่ยเมื่อเลือดเรา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าเลือดเราต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอฟเฟกต์ในการเพิ่ม damage ก็จะเพิ่มขึ้นจาก สิบห้า มาเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นเซตที่แรงมากๆนะครับเหมาะกับตัวละคร เอ็ม ซี ของเราที่สุดแล้ว เพราะว่าเซตนี้เนี่ยมันจะไม่มีการติด cooldown เหมือนกับเซตอื่นๆ นี่ก็จะเป็นในหัวข้อที่สองนะครับผมเกี่ยวกับการเลือกใส่ flag แล้วก็เลือกใส่เครื่องประดับให้ตัวละคร เอ็ม ซี ว่าเราควรจะใส่เป็นเซตไหนที่จะสามารถรีด damage ของตัวละคร เอ็ม ซี เราได้มากที่สุด ส่วนตัวผมก็เชียร์เป็นเซตในการเพิ่มพลังโจมตีโจมตีไม่สนป้องกันคู่กับเซต Berserker นี่แหละครับรีด damage ได้โหดที่สุดแล้วสำหรับผมตอนนี้ ไปในส่วนหัวข้อที่ สาม กันเลย ในส่วนของหัวข้อที่สามเนี่ยก็ยังคงเกี่ยวกับ artifact เหมือนเดิมหลายๆคนก็คงจะสงสัยว่าทำไมเกมนี้เนี่ยเวลาที่เราทำการเปลี่ยน artifact เราต้องเสียเงินด้วย เอาจริงเกมนี้เวลาที่เราทำการเปลี่ยน artifact เนี่ยมันไม่เสียเงินนะ แต่ว่ามันจะเสียเงินก็ต่อเมื่อเราทำการตีบวก artifact ไปแล้ว แล้วทำการเปลี่ยนนั่นแหละมันถึงจะเสียเงิน แต่ว่าการตีบวก artifact เนี่ยถ้าเราตีบวกไม่เกินเลเวลห้าการเปลี่ยน artifact ของเราก็จะไม่เสียเงินนะ ก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับทำการเลือกตีบวกไปที่ห้าเลเวลและผมจะเปลี่ยนให้ดูเลยนะครับผมว่าถ้าเราทำการตีบวก artifact ไว้เพียงแค่ห้าเลเวลเนี่ยการเปลี่ยนของเรามันจะไม่เสียเงินสักบาทเลยนะ อันนี้นะครับชิ้นนี้ผมจะทำการเปลี่ยนนะครับผมก็เอามาใส่เป็นชิ้นนี้แล้วกัน กดติดตั้งไปได้เลยนะครับก็จะเห็นได้ว่าผมไม่ต้องเสียทองสักบาทเดียวเลยนะครับในการเปลี่ยน artifact ซึ่งสิ่งที่ผมจะแนะนำในหัวข้อที่สามนี้ก็คือ เวลาที่เราได้ artifact มาครบเซตแล้วนะครับผมแต่ว่าบางส่วนนะครับอย่างเช่นส่วนหัวถ้าเราต้องการหาพลังโจมตี แต่ว่าเราดันได้พลังชีวิตมาแต่จำเป็นต้องใส่ก่อนเนี่ยผมก็แนะนำว่าถ้าเราจำเป็นต้องทำการตีบวกจริงก็พยายามตีบวกอย่าเกินเลเวลห้าแล้วกัน มันจะทำให้การที่เราได้ artifact ที่เป็นส่วนหัวที่เป็นพลังโจมตีมาเปลี่ยนแทนเนี่ยเวลาเปลี่ยนเราก็จะไม่เสียเงินด้วยนั่นเองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เล็กๆน้อยๆนะครับที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้กัน แต่ว่าการเปลี่ยน artifact แต่ละครั้งมันเสียเงินเยอะเพราะงั้นผมก็แนะนำว่า ถ้าเราได้ artifact ที่มันตรงเซตมาแต่ว่าออฟหลักไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ หรือว่าไม่ตรงต่อตัวละครที่เราใช้เนี่ยก็อย่าตีบวกแล้วกันนะครับหรือว่าถ้าจะตีบวกเนี่ยก็อย่าตีบวกเกิน ห้า เพราะถ้าตีบวกเกิน ห้า เมื่อไหร่ เราก็ต้องเสียเงินในการเปลี่ยน artifact แต่ละชิ้นนั่นเองนะครับก็ถ้าตีเป็นชิ้นละหมื่นเนี่ยสี่ชิ้นก็ สี่หมื่น เลยนะ ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับและเกมนี้เนี่ยสามารถใส่ artifact ได้ถึง แปด ช่อง เพราะฉะนั้นก็ให้ดูดีๆก่อนแล้วกันนะครับผมว่าการตีบวก artifact ชิ้นนั้นเนี่ย option หลักของ artifact เนี่ยมันตรงกับตัวละครที่เราใช้หรือเปล่า ส่วนจะรู้ได้ไงว่าตัวละครไหนมันใช้ artifact อะไร option หลักเป็นอะไรเนี่ยสามารถดูได้ที่ skill ตัวละครนะครับอย่างเช่นตัว ละครตัวนี้
One simply abandoned their duties.
skill นะครับผมอ้างอิง damage จากค่าพลังป้องกันเพราะ option หลักเราก็ควรหาเป็นค่าพลังป้องกัน แต่มันก็จะมีบางช่องที่จะทำการล็อกเอาไว้นะครับอย่างเช่นช่องของส่วนเกราะเนี่ยมันก็จะทำการล็อกพลังป้องกันเพิ่มเติม เราจะไม่สามารถรีหาออฟพลังโจมตีออฟพลังชีวิตได้จากส่วนนี้เลย ในส่วนของถุงมือก็เช่นกัน มันก็จะทำการล็อกเป็นที่พลังโจมตีเพิ่มเติม เราจะไม่สามารถหาพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์อะไรได้จากถุงมือแล้วก็ตรงเสื้อเลยนะครับ ก็จะเป็นพลังป้องกันเพิ่มเติม แล้วก็พลังโจมตีเพิ่มเติมทั้ง สอง อันสำหรับในหัวข้อที่ สาม ก็จะเป็นตามนี้เราไปต่อกันที่หัวข้อที่ สี่ กันเลยแล้วกัน ในหัวข้อที่ สี่ เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการลงฟาร์มดัน artifact นะครับผมว่าเราควรลงฟาร์มดันส่วนไหนให้ความสำคัญกับส่วนไหนเป็นอย่างแรกนะ ก็ถ้าพูดถึงในกรณีของตัวละคร damage เราอ้างอิงค่าพลังเป็นค่าพลังโจมตีนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้เราทำการฟาร์มที่ดันหมาไฟตรงนี้นะครับ หรือไม่ก็ถ้าคุณเป็นผู้เล่นต้นเกมเนี่ยก็โฟกัสไปที่การฟาร์มเจ้างูตัวนี้นะครับ ถามว่าทำไมผมถึงให้โฟกัสฟาร์มที่ สอง ตัวนี้นะครับผมถ้าเราต้องการให้ตัว damage ของเราเนี่ยมีค่าพลังโจมตีที่แรง เหตุผลแรกนั่นก็เพราะว่าไอ้ตรงมือตรงนี้นะครับมันจะทำการล็อกเป็นพลังโจมตีเพิ่มเติมอยู่แล้วนะครับ เวลาที่ drop มาเนี่ยยังไงเราก็จะได้รับพลังโจมตีอยู่แล้วนะ ส่วนในส่วนของรองเท้าเนี่ยมันก็จะมีการออกได้หลายหน้าอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปริมาณการฟื้นฟูพลังป้องกัน โจมตีไม่สนป้องกัน damage critical อะไรพวกนี้นั่นเองนะ เพราะในส่วนของสายโจมตีเนี่ยก็เลยต้องการพวก damage critical แล้วก็โจมตีไม่สนป้องกัน ในการเอามาใส่ส่วนรองเท้า ผมก็เลยแนะนำว่าการฟาร์ม artifact ถ้าเราต้องการฟาร์มให้ตัว damage ที่มีค่าพลังโจมตีเป็นหลักเนี่ย ผมก็แนะนำให้ฟาร์มหาส่วนของถุงมือแล้วก็ส่วนของรองเท้า ส่วนถ้าเราต้องการฟาร์มให้ตัวละครสายแท้งเนี่ยผมก็แนะนำให้ฟาร์มในส่วนของหมวกแล้วก็ส่วนของเสื้อเป็นหลัก เพราะตัวละครสายแท้งส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นค่าพลังป้องกันเป็นหลักนะ เพราะในตรงเสื้อที่มันทำการล็อกค่าพลังป้องกันเอาไว้อยู่แล้วนะครับผมเราก็จะสามารถมาทำการหาได้อย่างแน่นอนนะครับในการฟาร์มส่วนเสื้อ แต่ว่าส่วนหมวกเนี่ยมันก็จะมีการแบ่งเป็นหลายแบบเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตีอะไรพวกนี้นะ แต่ว่ามันก็จะมีพลังป้องกันเปอร์เซ็นต์แล้วก็พลังป้องกันเพิ่มเติมอยู่ ในกรณีที่ถ้าเราต้องการเอาไปใส่ตัวละครสายแท้งเราที่มีค่าพลังป้องกันในการเอาไว้คูณเป็น damage หรือว่าค่า พี ก็สามารถมาทำการฟาร์มได้แบบนี้เหมือนกันนะครับเพราะหมวกเนี่ยมันจะมีการออกเป็นค่า พี เปอร์เซ็นต์เหมือนกัน นี่ก็จะเป็น trick ในการเอาไว้ฟาร์มหา artifact ให้ตัวละครของเรานั่นเองนะครับผมว่าถ้าเราต้องการที่จะฟาร์มให้ตัว damage เนี่ยเราควรจะลงฟาร์ม flag ไหนถึงคุ้มที่สุดนะครับก็ตัว damage นะครับแนะนำให้ฟาร์มไปที่ รองเท้าแล้วก็ถุงมือนะครับมันจะเป็นส่วนที่จะช่วยเพิ่ม damage ให้กับตัวละคร damage เราได้มากที่สุดแล้ว ส่วนเหล่าตัวละครแท้งนะครับผมที่ต้องการค่าป้องกันหรือว่าค่า เอช พี เนี่ยมาฟาร์มในส่วนของหัวแล้วก็ส่วนของเสื้อเนี่ยมันจะคุ้มค่าที่สุดแล้ว ไปที่หัวข้อที่ ห้า กันต่อเลยสำหรับในหัวข้อที่ห้าเนี่ยก็ยังคงอยู่เรื่อง Artifact เหมือนเดิมนะที่อยู่ช่วง Artifact หลายหัวข้อเนี่ยก็เพราะว่า Artifact มันเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยทำให้ ไอ ดี ของเราเนี่ยเติบโตหรือว่า ไอ ดี ของเราเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับเพราะมันจะทำให้ตัวละครตีแรงตัวละครมี damage เพิ่มขึ้นนั่นเองนะถ้าเราใส่ตรงเซตและในหัวข้อนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำนะครับผมว่าการจัดทีมในการไปลงเล่นตามด่านเหล่าตัวละคร hunter ที่เราใส่ไป สาม ตัวในการเอาไว้เรียกมาเพื่อทำการใช้ skill support ให้กับตัวละคร เอ็ม ซี เราเนี่ยควรจะมีเซตไหนติดตัวกันไปบ้าง เพราะว่าการจัดทีมลงด่านเนี่ยเราจะสามารถเอา hunter ติดตัวไปด้วยทั้งหมด สาม ตัวละครด้วยกันนะครับ ซึ่งทั้ง สาม ตัวละครนี้เนี่ยนอกจาก skill ที่เราควรจะเลือกมาให้มีประโยชน์ในการ support ตัวละคร เอ็ม ซี แล้ว artifact ก็เช่นกันนะครับที่เราต้องเลือกมาเพื่อทำการ support ตัวละคร เอ็ม ซี ของเราเหมือนกัน ก็ถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับสำหรับตัวละครที่ไม่มีความสามารถในการเบรกได้เนี่ยควรจะต้องไปใส่เซตอะไรบ้างนะครับผมก็เริ่มกันที่ตัวละครตัวแรกที่เป็นสาย support เนี่ยเราควรจะไปใส่เป็นเซตในการเพิ่มพลังชีวิตเมื่อใส่ สอง เซต และเมื่อใส่ สี่ เซตจะทำการทำให้พลังโจมตีของตัวเองเนี่ยลดลง แปดเปอร์เซ็นต์แต่ไปทำการ buff พลังโจมตีให้ตัวละคร เอ็ม ซี แทน เซตนี้ตัวละคร support หนึ่งตัวที่เราจัดไปในทีมเนี่ยควรจะต้องใส่เอาไว้นะครับ มันจะช่วยทำให้ตัวละคร เอ็ม ซี ของเราเนี่ยมี damage หรือว่ามีพลังโจมตีที่เพิ่มขึ้นฟรีๆถึง แปดเปอร์เซ็นต์และตัวละคร support ส่วนใหญ่เวลาที่เราเรียกออกมาเนี่ยก็ไม่ได้เรียกออกมาเพื่อทำ damage อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเซตนี้นะครับก็เลยเป็นเซตที่เหมาะมากๆที่เราควรจะใส่ติดเอาไว้ ส่วนอีกเซตหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเซตในการเพิ่มเกจ ulti ของตัวละครในทีมให้เพิ่มไวขึ้นนั่นเองนะ ผมก็แนะนำให้ใส่เป็นเซตผู้ทำลายติดเอาไว้ หนึ่ง ตัวละครในการจัดทีมด้วยแล้วกัน เพราะเซตผู้ทำลายเนี่ยจะมีความสามารถเมื่อเริ่มการต่อสู้ จะทำการชาร์จเกจ power นะครับหรือว่าเกจ ulti ของตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เราไม่ได้ใช้นะครับแต่ว่าไอ้ส่วนหลังเนี่ยเราจะได้ใช้นะ จะมีการเพิ่มปริมาณ power gauge ที่เราจะได้รับให้กับทั้งทีมนะครับผมรวมถึงตนเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จะทำให้ตัวละคร เอ็ม ซี ของเราเนี่ยชาร์จเกจ ulti ได้ไวขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าจะให้พูดกันง่ายๆนะ มันก็เลยเป็นเซตที่มีประโยชน์มากๆ แล้วผมก็อยากจะแนะนำว่าให้เราทำการใส่กับตัวละคร hunter ของเรา หนึ่ง ตัวที่เราจะจัดลงทีมด้วยแล้วกัน เพราะถ้าไม่ใส่มานะครับเกจ ulti ของ เอ็ม ซี เราเนี่ยมันจะขึ้นช้าพอสมควร ส่วนตัวละครสุดท้ายถ้าเราใส่ตัวละครที่มีความสามารถในการเบรกมาได้เนี่ยผมก็แนะนำให้ใส่เป็นเซตเบรกแล้วกันนะ ใส่ครบ สี่ ชิ้นไปเลยนะครับ เวลาที่เราเรียกตัวละครเหล่านั้นออกมาใช้ skill support เนี่ยการเบรกเกาะมอนก็จะทำได้ดีขึ้นมากๆเลย ก็บอกได้เลยว่าถ้าตัวละคร เอ็ม ซี ของเราเนี่ยมี hunter ที่ใส่เซต artifact เหล่านี้มาคอย support เนี่ยก็จะทำให้ เอ็ม ซี ของเราตีแรงขึ้นใช้ ulti ได้บ่อยขึ้นนะ เพราะผมก็แนะนำว่าให้โฟกัสในส่วนตรงนี้ด้วยแล้วกัน ไปต่อกันที่ข้อที่ หก กันเลยสำหรับในข้อที่ หก เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเวลาที่เราลงด่านแล้วเจอมอนหรือว่าเจอบอสที่มีเกจที่เราจะสามารถทำการเบรกได้เนี่ย ผมแนะนำเวลาจัดทีมให้เราทำการจัดตัวละครที่มีความสามารถในการเบรกได้ไปแทนที่ตัวละครที่ชนะทางนะครับให้ลำดับความสำคัญให้ตัวละครที่สามารถเบรกได้เนี่ยอยู่เหนือตัวละครที่ชนะธาตุแล้วกันนะครับเพราะเวลาที่มอนเนี่ยโดนเบรกนะครับผมหรือว่าเกราะแตกมอนมันจะทำการก้มลงให้เราตีฟรีแต่ก็ไม่ได้มีเพียงแค่มอนก้มลงให้เราตีฟรีเท่านั้นนะครับเพราะว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยมอนมันจะบางลงอีกด้วยส่วนตัวละครที่มีความสามารถในการเบรกบอสดีๆเนี่ยผมก็มีมาแนะนำอยู่หลายตัวด้วยกันนะตัวแรกที่เบรกได้ดีที่สุดเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างแบ็กยุนโฮนะตัวละครตัวนี้จะมี skill support ในการเบรกระดับกลางตัวต่อไปก็จะเป็นน้องเอมม่าลอเรนตัวละครตัวนี้ก็จะมีความสามารถในการเบรกที่ระดับกลางเหมือนกันหรือจะเป็นตัวละครอย่างซอจีอูตัวละครตัวนี้ก็สามารถเบรกระดับกลางได้มาดูกันที่ตัวละครระดับ เอส อาร์ กันบ้างเริ่มกันที่ตัวละครอย่างคิมซอนตัวนี้ก็จะมี skill support ในการเบรกระดับกลางหรือจะเป็นตัวละครอย่างยูจินโฮตัวนี้ก็สามารถนำมาใช้ได้เหมือนกันนะครับจะเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการเบรกระดับกลางเช่นกันก็ถ้าเจอมอนตัวไหนที่มันสามารถเบรกได้ก็ใส่ตัวเบรกไปเลยสามตัวด้วยกันนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถตีมอนตัวนั้นได้ง่ายขึ้นง่ายกว่าการเอาตัวละครที่ชนะทางมาเป็น hunter ในการคอยช่วยเหลือนะเพราะเวลาที่มอนสามารถโดนเบรกได้เนี่ยแล้วเราใส่ตัวเบรกไปเยอะๆรวมถึงตัวละครเราเองด้วยนะครับที่เอา skill ในการเบรกไปมันจะทำให้มอนเนี่ยได้ล้มลงบ่อยมากๆเลยนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถฆ่ามอนได้ง่ายขึ้นและเปอร์เซ็นต์ที่เราจะโดนมอนตีเนี่ยก็จะลดลงเพราะว่ามอนมันจะโดนเบรกเรื่อยๆนั่นเองนะครับและก็มากันที่หัวข้อสุดท้ายนั่นก็คือการทำกิจกรรมกันด้วยเถอะครับกิจกรรมที่ผมพูดถึงเนี่ยก็จะไม่ใช่กิจกรรมที่เราต้องไปทำการตีบอสแข่งจับเวลากับผู้เล่นคนอื่นแต่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่จะจัดมาเรื่อยๆนะครับในเซิร์ฟเวอร์ของเรานะก็จะเป็นกิจกรรมในการ challenge พัฒนาอาวุธพัฒนาตัวละครอะไรพวกนี้นี่เองนะครับซึ่งกิจกรรมพวกนี้ที่ผมให้มาทำเนี่ยก็เพราะว่าระหว่างที่เราทำกิจกรรมเวลาเราผ่านไปแต่ละเลเวลแล้วก็สามารถรับรางวัลมาได้เนี่ยของรางวัลพวกนี้นะครับล้วนแต่จำเป็นในการพัฒนาตัวละครของเราพัฒนา hunter ของเราทั้งนั้นเลยนะครับหรือว่าบางเลเวลเนี่ยเราก็อาจจะได้ตั๋วได้เพชรกลับมาแบบฟรีๆด้วยแต่ว่าที่สำคัญจริงๆเนี่ยก็จะเป็นไอการ์ด เอส เอส อาร์ ตรงนี้หรือว่าพิมพ์เขียวตรงนี้นะและก็อันนี้นะครับผมในการเอาไว้อัพตัวละคร hunter ของเราซึ่งมันเป็นของที่มีค่าและก็หาได้ยากมากๆในเกมนี้ส่วนถ้าถามว่ากิจกรรมพวกนี้มันทำยากหรือเปล่าก็ถ้าดูรวมๆแล้วนะครับการเก็บแต้มอาจจะดูเหมือนยากแต่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นถ้าเรามาทำการดูที่รายการ mission เพราะมันจะมีการนับอาวุธระดับ R ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งอาวุธระดับ R พวกนี้เนี่ยเราจะสามารถทำการหาได้ง่ายกว่าอาวุธระดับ เอส อาร์ แล้วก็อาวุธระดับ เอส เอส อาร์ ซึ่งสูตรในการทำกิจกรรมพวกนี้เนี่ยผมก็แนะนำว่าช่วงระหว่างที่มีกิจกรรมนะครับให้เราทำการอัพดาวพวกอาวุธระดับ เอส เอส อาร์ ไปได้เลยนะครับไม่ใช่อาวุธระดับ เอส เอส อาร์ สิอัพดาวพวกอาวุธระดับ R ไปได้เลยนะครับเอาไปขึ้นห้าดาวไปเลยนะเราจะได้แต้มกลับมาที่เยอะมากเลยนะครับทำแป๊บเดียวเนี่ยเราก็สามารถเก็บแต้มได้ตัดแล้วแต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็อาจจะเสียทองไปด้วยนะครับเพราะงั้นก็ก่อนที่จะมาทำการอัพอะไรพวกนี้ก็คำนวณทองก่อนแล้วกันว่าเรามีเหลือพอในการใช้วันนี้แล้วหรือยังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมทั้งเจ็ดหัวข้อที่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยรู้เอาไว้นะครับก็ถ้ารู้เอาไว้เนี่ยเราจะเล่นเกมนี้ได้เก่งขึ้นได้ง่ายขึ้นอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายแล้วกันนะครับ